อันนี้ของแท้เลย ชาวเขาของแท้เลย ผู้เฒ่าเดินเลยใช่ไหม ของแท้จริง อ๋อ อันนี้มีวัด
วัดบ้านแม่สาร เดี๋ยวทางจะเป็นลูกรังตรงไปเลย
บ้านแม่สาร
สามัคคีนี่แหละ
ตำบลอะไรครับอาจารย์
ตำบลนี่แม่สำ
ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย
ใช่
จังหวัดสุโขทัย
มันเต็มแล้วปะ
ครับ โอ้ นี่ ยังมีฝูงควายฝูงวัวอยู่ อุ๊บ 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 โอ้ย ขอโทษ ขอโทษครับ ลืมเบิ่ง เบิ่งแต่ควายอยู่
อย่าไปเบิ่งควาย
หลุมใหญ่ เดี๋ยวรถลงถนนอีก
สงสารคนข้างหลัง
รถโดดลงถนนอีกนะ
โอ้ย ขอโทษทีคนนั่งข้างหลังเนาะ
ข้างหน้ามีบ่อ ข้างหน้ามีบ่อ ข้างหน้ามีบ่อ
ค่อยหยอด ค่อยหยอดครับ โอ้ ยังบอกรถข้างหลังจะมาได้ยังไง ขนาดรถกระบะยังลำบากแล้วแบบนี้ มินิคูเปอร์จะมายังไง โอ้ สงสารเลยเมื่อกี้
โอ้
โอ้
โอ้ ดูถนนด้วยนะ เพราะว่า
ตั้งแต่ผมซื้อรถมาก็ไม่ได้มาถนนขนาดนี้นะนี่ อันนี้แหละครั้งแรกในชีวิตของฟอร์ด <laughs> ฟอร์ดเรนเจอร์ได้มาถนนแบบว่าเก่าแก่จริงๆ แบบว่ามันไม่มีแล้ว แถวบ้านผมนี่ก็หาไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่นั่นแหละ
ถนนแบบนี้
นั่นแหละ มันก็ไม่เคยเห็นนั่นแหละ
ถนนที่ไม่ใช่ถนนแล้ว เป็นทางคนเดินแล้วเนี่ย โอ้ มีรถอยู่
เอ๊ะ อย่างมันช้า
น่าจะไปไม่ได้มั้งอาจารย์ หรือยังไง ไปได้มั้ยเนาะนี่
เบรกรถหลบกันเนาะ
เออ ย่านมันติด ย่านรถติด โอเค
ส่งภาษาไทยให้เรา ส่งภาษากำเมือง
กำเมือง
กำเมือง
แต่ถ้าไม่รู้จักไม่คุยด้วยนี่ จะพูดภาษาไอ้กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงเลย
จะไม่พูดภาษาไอ้เหนือ ภาษาไทยเลย
อ๋อ
ก็จะพูดภาษากะเหรี่ยง
นี่คนกะเหรี่ยงเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้
กะเหรี่ยงพันธุ์แท้แล้ว อยู่แบบนี้ได้แล้ว
ถ้าได้ไม่ศรัทธาไม่อะไร ข้าวเม็ดก็ไม่ใส่
โอ้
น้ำหยดก็ไม่ให้
ไม่ให้เลย ไม่คุยด้วย
โอ้
ไม่คุยด้วย
โอ้
ทั้งเผ่าเลย
โอ้
ผู้นำเผ่าต้องเข้าให้ได้ก่อนเนาะ เข้ากับผู้นำเผ่า
ถ้าได้ศรัทธานี่ จะไกลแค่ไหนก็
ไป
ไปจังหันไปถวาย
โอ้
คอยต้มน้ำฮ้อนกับกาแฟอย่างนั้นถวายหมด
นี่ของแท้ ของแท้การดำเนินชีวิตของชนเผ่าโบราณ พอเข้าถึงจุดสุดท้าย ที่รถยนต์ไม่สามารถไปต่อได้ ก็จะต้องเดินด้วยเท้า ถ้าระยะทางโดยประมาณ 2 กิโลได้ครับ แต่ก็เดินลำบากนิดนึง ต้องเดินไปกับธารน้ำต้นน้ำอะเนาะ กว่าจะไปถึง เรียกว่าจุดกำเนิดของน้ำที่ไหลออกมาจากก้อนหินนะ แล้วก็ข้างบนก็เป็นเขาหินสูงชันนะครับ น่าจะเป็นจุดกำเนิดของต้นน้ำนั่นแหละนะครับ ทราบว่าสมัยรัชกาลที่ 9 ท่านเคยมาที่นี่ ชาวบ้านแถวนี้พูดนะ มายืนตรงก้อนหิน ก้อนใหญ่ๆหน่อยตรงที่ต้นน้ำว่าอย่างนั้นครับ วันนี้ผมก็ได้มาตามรอยพระองค์ท่านลองดูนะครับ ปีนี้เป็นวันที่ 15 มีนาคม 2567 ครับผม วันนี้พระอาจารย์สำนักสงฆ์โพธิ์ศรีอริยธรรมนะครับ บ้าน เรียกว่าไม่ใช่บ้าน อำเภอดีกว่า จำบ้านไม่ได้ละ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้พระอาจารย์ท่านพามาทัศนศึกษาไปเยี่ยมชมนะครับ เรียกว่าไปเที่ยว ดูต้นน้ำ หมายความว่าน้ำที่ออกจากเขา เป็นต้นกำเนิดน้ำนะครับ ต่อยาวไปหลายๆที่หลายๆจุดกำเนิดนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้อยู่ลึกสักเท่าไหร่ อาจารย์ท่านบอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลำดับให้ดูนะ จากที่ไปมาแล้วนะครับ ก็คือว่าถ้านับจากโรงเรียนแม่สารนะครับ เดินเท้าอย่างเดียวก็ประมาณสัก 3-4 กิโล แต่จริงๆแล้วจากโรงเรียนไปมันสามารถนำรถเข้าไปได้ระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ 2 กิโล แล้วก็จอดรถทิ้งไว้ เพราะว่าไม่มีทางถนนเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นเดินเท้าต่อประมาณ 2 กิโลก็จะไปถึง นี่ครับเนี่ย ตามที่ดูอยู่เนี่ยนะ ก็จะไปถึงต้นน้ำเลยก็แล้วกันประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาเที่ยวธรรมชาติมาดูต้นกำเนิดของแม่น้ำจริงๆ ก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นหนึ่งจุดก็แล้วกัน หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับ อันนี้มากับพระอาจารย์ นี่คือต้นน้ำเลยนะครับ ที่พระอาจารย์นั่งนี่แหละต้นน้ำไหลออกมาจากภูผาหินเลยนะครับ
ต้นน้ำจริงๆนะครับ ออกมาจาก
หินเลยนะครับ ข้างบนนี่จะเป็น ยอดภูเขาภูผาหินนะครับข้างบนนู้นเห็นไหมนู้น ยอดภูผาหิน ครับเนี่ยก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำนะครับ ไปเรื่อยๆก็เป็น เล็กๆก่อน ใหญ่โตขึ้นไป ผมว่าถ้าตามไปเรื่อยๆน่าจะเป็นแม่น้ำแม่กลองหรือเปล่ามันอยู่ไปจากสุโขทัยนะครับ จากสุโขทัย นะครับ เรียกว่า บ้าน แม่สาร ตำบล แม่ส้ม อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย นะครับ วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2567 ผมครูพราหมณ์พรหมจำปาได้มา ต้องบอกว่ามาเที่ยวชมธรรมชาติ พระอาจารย์ ท่านอยู่สำนักปฏิบัติธรรม นะครับ สำนักปฏิบัติธรรม เดี๋ยวไงผมลืมแล้วมาเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวจะนึกก่อน สำนักปฏิบัติธรรม โพ อริยธรรม หรือเปล่าหรือผมลืมแล้ว <laughs> ขอโทษทีถ้าลืมนะครับ <laughs> ก็ดีใจเดินมาก็เหนื่อยนิดหน่อยนะครับ ทางรถยนต์เข้ามาก็เข้าไม่ถึงนะครับ ต้องเดินนะครับ นี่คือ ยอดเขา ที่กำเนิดของน้ำนะครับนี่ยอดเขาเลย ที่มีตาน้ำนะฮะ ซูมไปให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ส่วนจะเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำอะไรนั้น ผมไม่สามารถตอบได้แน่ชัดนะครับ ต้องขอบคุณพ่อแม่ที่ให้เราเกิดมา ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากิน ขอบคุณแผ่นดินที่ให้เราอาศัยอยู่ ขอบคุณคุณครูที่ช่วยอบรมสั่งสอน ขอบคุณตัวเราเองที่มีชีวิตรอดจนถึงวันนี้ เรากินเพื่ออยู่ หวังต่อสู้เพื่อการศึกษาครับท่านผู้ชมครับ สวยงามธรรมชาติครับ นกถ้าสุกมานี่อาหารนกแน่นอน